สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ คลิปนี้ก็กินตำซั่วแตงหมูยอนะคะ เราก็จะมีหมูยอค่ะ ซั่วแตงหมูยอกินกับไข่ต้ม แคบหมู แล้วก็ บวบงูนะคะ ต้มแล้วค่ะนะคะ แล้วก็มะเขือต่างๆนะคะ มีหลายมะเขือเลย มะระค่ะ มะระขี้นกนะคะ แล้วก็ เอ้ยนี่นะคะ ผักของเราค่ะ มีหลายผักเลยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ คำแรกนะคะ เดี๋ยวขอเอาผักไว้ข้างๆก่อนนะคะ กินขนมจีนก่อนเลยค่ะ อันดับแรก ขอเส้นก่อนนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อันดับแรกก็เส้นก่อนเลยนะคะ เส้นนะคะ เขาก็เล่นซ้อนแอบอยู่ข้างในนี้นะคะ คำแรกนะคะ วันนี้เผ็ดมากนะคะ อืม ตามคอนเซปต์เดิมนะคะ เปรี้ยว เผ็ด เค็มค่ะ อืม หมูยอค่ะ แคบหมู ผักกาด บวบงูค่ะ ซั่วแตงวันนี้ไม่ได้ลงสูตรนะคะ เดี๋ยวถูกหวยวันนี้จะไปซื้อใหม่ <laughs> อยากใช้มือนะ แต่มันไม่ค่อยถนัด เห็นน้องกินอ่ะ น่าอร่อยมากเลยใช้มือ อืมมันเปื้อนอ่ะ ถ้าเห็นช่องอื่นๆเขากินก็เขาก็ใช้มือกันเนาะ เขาก็อยากใช้มือบ้าง ฝึกๆไปนะ กินบ่อยๆก็อาจจะกินได้ก็ได้ กินยังไงจะไม่ให้เปื้อน ลองกินมือทีไรนะคะ มันก็จะฟาดอยู่แถวๆนี้มันก็แสบร้อน ก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ขอใช้ตะเกียบเหมือนเดิมนะคะ มุมกล้องก็ยังไม่ได้ยังไม่โอเคยังไม่ถูกใจเหมือนเดิม มื้อนี้เรากินไข่ต้มแค่ฟองเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้ากินไปแล้วหนึ่งฟองค่ะ เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็อีกหนึ่งฟองพอแล้วค่ะ อายุเยอะแล้วนะคะ กินด้วยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ครับหมู มะเขือม่วง ดูพริกสิคะ ใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งค่ะ สองพริกเลย เพิ่มความหอม เพิ่มความแซ่บ มะระขี้นกกินไหมคะ มีประโยชน์มากนะมะระขี้นกเนี่ย เมื่อกี้นี่แสบร้อนเลย แดงเลยเห็นไหมคะ ที่ใช้มือ มะเขือกรอบมาก แก่แล้ว แตงอ่อน หวานมากๆค่ะ เอาเขาเก็บมาใหม่ๆสดๆด้วย ควันยังเขียวๆ บวบงูนี่ก็ หวานมากๆ สักคำไหมคะ สดแล้วก็หวานมาก เราชอบซื้อของยายนะคะ ยายแกขายตลาดเย็นสูงเนิน แกขายกำละห้าบาทสิบบาทเนาะ แล้วแกเลี้ยงแมวเยอะ แกบอกว่าช่วยซื้อผักแกก็เท่ากับเราช่วยค่าอาหารแมว เราก็จะซื้อของแกประจำ ถ้าไปไปตลาดเย็นนะคะ คนเป็นเบาหวานนะ ถ้ากินประจำจะดีมาก ผักรสขมทุกชนิดจะดีต่อสุขภาพนะคะ เหยาะซอส ของโปรด อืม <laughs> ยังไม่ค่อยชินกับมุมมุมกล้องนี้ แปลกๆอยู่ค่ะ แซ่บมาก แซ่บไม่แซ่บดูเอา เผ็ดก็เผ็ด เผ็ดก็เผ็ด แซ่บก็แซ่บ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง กินแซ่บ by ป้าเล็กด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ติชมได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ